สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยในโรงเรียน ทุกคนนึกถึงอะไรกันบ้างครับ แล้วเคยเจอเหตุการณ์พวกนี้หรือเปล่า
เฮ้ย นี่น้องชมรมเราปะวะ
แหมดูสิใคร ได้ข่าวว่างานชมรมยังไม่เสร็จ ทำไมไม่ทำให้พี่ ส่งพรุ่งนี้แล้วนะ
อ้าวพี่ที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ย อันนี้มันงานของพวกพี่ไม่ใช่เหรอครับ
พี่สั่งให้น้องทำก็ต้องเป็นงานของน้องสิครับก็ถือว่าทำส่งเป็นสัปดาห์แล้วเนี่ย
เหตุการณ์เมื่อสักครู่ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ความรุนแรงในโรงเรียน แล้วถ้าเป็นการบูลลี่ล่ะ คุณจะเคยเจอหรือเปล่า
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม
ทำอะไรอ่ะ ถ่าย TikTok เหรอ ตลกอ่ะ เหมือนแย้โดนไฟช็อตเลย
อย่าไปว่าน้องแบบนั้นสิ แค่หน้ามันอะก็ไม่ได้แล้วป่ะ โอ๊ย ป่ะไปกินไอติมกันดีกว่า
แกเป็นอะไรมากไหมอ่ะ
ไม่โอเคเลยอ่ะ
งั้นแกรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปฟ้องครูให้ รอเราอยู่ตรงนี้นะแป๊บนึง ขออนุญาตค่ะ คุณครูคะ เกิดเรื่องขึ้นแล้วค่ะ เพื่อนหนูถูกรุ่นพี่รังแกค่ะ
โอ้ฮันนาไม่ต้องกลัวนะ ครูอยู่นี่แล้ว
นี่คุณครูทำอะไรอะคะ
ครูแค่จะปลอบหนูเอง
เหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเคยเกิดขึ้นมาแล้วในสถานศึกษา แล้วตัวคุณล่ะยังจะยอมทนกับมันอีกเหรอ หากรู้สึกไม่ปลอดภัยทั้งต่อตัวคุณเองและคนอื่น สามารถแจ้งมาได้ที่แอป MOE Safety Center โดยสามารถแจ้งได้ทั้งนักเรียน ครู และประชาชนทั่วไป เราตั้งใจแก้ปัญหาให้กับผู้ร้องเรียนทุกคน นอกจากนี้ในแอปยังมีระบบ Service Level Agreement ในการรับเรื่องที่มีผู้ร้องเรียนมาและติดตามจนกว่าจะแก้ไขปัญหาได้สำเร็จ ไม่เพียงแค่นั้น ผู้ใช้ยังสามารถติดตามเรื่องที่ตัวเองร้องเรียนไปได้ทันทีตลอดเวลา และยังสามารถดูประวัติการร้องเรียนของผู้ใช้ได้อีกด้วย อย่าปล่อยให้ความปลอดภัยในโรงเรียนเป็นเรื่องที่ถูกมองข้าม มาร่วมช่วยกันแจ้งปัญหาได้ที่ MOE Safety Center เพราะความปลอดภัยในสถานศึกษาถือเป็นเรื่องสำคัญ